มาให้หลวงพ่ออ่านเลย
ใช่ค่ะใช่
เพิ่งเคยมาหรือมานานแล้ว
มาครั้งที่สองนี้แล้วค่ะ
เคยบวชหรือยัง
ยังเลยค่ะ
อ๋อ
พอดี พอดี น้าเขา
น้าคือใครวะ
น้าอยู่ที่อเมริกาแหละค่ะ
น้าก็ฝาก
อเมริกา
เขาฝากมาข้อความมาครับเขาฝากมาทำบุญครับหลวงพ่อ
อ๋อเดี๋ยวลำบวชเนี่ยเดี๋ยว
เอาวางบนผ้าเลยครับ
นมัสการข้าหลวงพ่อ ลูกนางจันทร ซันสเต
ซันสเตท
ต
ค่ะ
และสามีนายจอห์น
ซันสเตท
ซันสเตต
ค่ะ
กราบรบกวนหลวงพ่อให้พรลูกได้กลับบ้านเกิด
ค่ะ
ทำบุญให้พ่อแม่ที่ล่วงลับไปแล้ว ให้เดินทางกลับสมหวังด้วยเถิดเขาจะเดินทางกลับเมื่อไหร่ล่ะ
27เอ้ยไม่ใช่งานนะมี27ค่ะแต่เขาจะ
27 เดือนอะไรธันวานี่เหรอ
กลับประมาณ มกราค่ะ
อ๋อ
เขาให้
ก็จะกลับไม่ทันใช่ไหม
กลัวกลัวไม่ได้กลับกลัว
กลัวว่าจะมาไม่ทันงานหรือไง
กลัวแบบสามีมีปัญหาเขา
ไม่ยอมให้มา
ค่ะแล้วเขาก็เจ็บป่วยด้วย
ใครเจ็บอ่ะ
สามี
สามีเหรอ
ชื่อ
จอน
นายจอห์น
จอห์นซันสเตดอะ
ซันสเตต
ค่ะ
จอห์นซันสเตตนี่เขาไม่ยอมให้ภรรยามาเพราะว่าไม่มีใครดูแลเขาใช่ไหม
ตอนนี้ เขาเจ็บป่วยผ่าตัดอยู่ค่ะ ครู
ก็ถ้ามาแล้วใครจะดูแลเขาอ่ะ
ก็เลยอยากให้หลวงพ่อ ก็มาด้วยกันค่ะ
เอามาด้วยกันเหรอ
ค่ะถ้าเขาหายอ่ะ
แล้วเขาเป็นคนดีเปล่าอ่ะ
เป็นคนดีมากเลยค่ะ
ไอ้จอห์นเนี่ยเป็นคนดีเหรอ
ใช่ค่ะ
ขอให้จอห์นหาย ซันสเตต อ้าวขอให้หายกลับมาพร้อมกับจันทร <coughs> บุญใดที่หลวงพ่อ สร้างมาบารมีได้สะสมมา การบำเพ็ญเพียรโปรดมนุษย์โปรดวิญญาณโปรดสรรพสัตว์ได้ทำมาให้บุญนี้เป็นของจอห์นซันสเตตให้หายเป็นปกติอย่างรวดเร็วกลับมาทัน งานแม่ของนางจันทรซันสเตตด้วยเถิดสาธุดีแล้ว
สาธุค่ะ
ไอ้จันทรเขาลุ้นเหรอเขาลุ้นเหรอ
เขาลุ้นค่ะเขากลัวไม่ได้กลับกลัวสามี
จังหวัดอะไรเนี่ย
เจ็บป่วยไม่อยู่อุบลค่ะ
อุบลเหรอเขามีงานพ่องานแม่วัน
ค่ะ วันที่27มกราค่ะแต่
ลูกเต้าจะจัดงานเหรอ
ค่ะลูกเต้าก็คือตัวเขากับบรรดาญาติๆจะช่วยกันจัดงาน
เป็นแม่งาน
ผู้ล่วงลับไปแล้วคือพ่อแม่แล้วก็ญาติ
พ่อแม่ทุกวันนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
93แต่เขาเสียไปแล้วค่ะ
อ๋อพ่อแม่ตายไปแล้ว
ค่ะ
ทั้งคู่เลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อจะจัดงานเลี้ยงพระอะไรงี้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จัดงานเลี้ยงพระ
ทำบุญใหญ่
ทำบุญให้
ทำบุญใหญ่
ดวงวิญญาณญาติพี่น้องครับ
บรรพบุรุษญาติพี่น้อง
อ๋อใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
<chuckles> หนูก็ไม่ค่อยเข้าใจ
เอา ให้จันทรมันไป อธิษฐานกลางแจ้งก็ได้ ข้าพเจ้าอยากกลับ ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยด้วยหลวงพ่อกิจ ให้มาบอกตามนี้ <laughs> จะได้
บอกเขาอ่ะ
หลวงพ่อกิจเหรอคะ
หลวงพ่อกิจจิตตสาโร
เอาลงมาได้ไงไม่รู้จักเรา
สาโล
ไอ้คนดูมันรู้ด้วย
บอกเขาอะ ที่อยู่อเมริกา
อ๋อค่ะ
จุดธูป6ดอกกลางแจ้ง
ค่ะ
อธิษฐานจิตบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ
จากหลวงพ่อกิจอ่ะ
ค่ะ
ขอให้เขาดีขึ้นแล้วเดี๋ยวเขาจะได้กลับ
ค่ะ
แบบนี้เธอไม่รู้จักท่านใช่ไหม
รู้ค่ะหนูก็ดูอยู่
รู้แต่ไม่รู้ชื่อ
เธอก็ดูเหรอ
เออไม่รู้ชื่อ
สาธุดีแล้วดีแล้ว
ค่ะ
เอาถวายของมา อาจารย์ทอมมันก็ดูบ่อยเหรอ
ค่ะงวดที่แล้วก็มาค่ะ
อาจารย์ทอมมันเคยมานี่เหรอ
ไม่ใช่หนูมาแทน <laughs> เป็นตัวแทน
อ๋อเหรอ
อ่า
สาธุ
อ่าพระอาจารย์กราบขอ
ขอละ
น้ำยาหอมค่ะแล้วก็ พระอะค่ะ
พระเหรอ เอา ปุ๊บ ร้อยไปได้ โชคดี
กราบขออีกสองซองได้ไหมคะ
นี่ ได้
พอดีหนูจะส่งไป อเมริกาค่ะ
ส่งมาให้ใคร
ส่งไปให้น้าค่ะ
ส่งไปให้จันทร์นี่นะ
ค่ะ <laughs> สั่ง
อาจารย์ทรเนี่ยเหรอเขาเป็นอะไรกับเธอ
ค่ะ อันหนูเขาเป็นน้าหนู
นานาเหรอ
ค่ะพอดีสามีเขาป่วยอยู่ก็เลยเขาตอนนี้เขาหมดแล้วที่เอาไปให้สองซอง
แล้วเขาเป็นโรคอะไร เขาเคยกินเหรอ
คราวที่แล้วเอาไปให้เขาครับที่มา
เคยค่ะหนู
ที่มา
แล้วเขาโอเคป่ะ
งวดก่อน
โอเคเลยค่ะ
โอเคเหรอ
ค่ะโอเคเลยเขาบอกว่า เขาเจ็บตรงไหล่นี่เหมือนเขาอธิษฐานแล้วก็
เหรอ
ดื่มประจำ
อาจารย์ทรเคยกินแล้วเหรอ
ค่ะหนูเพิ่งส่งไปช่วงหนูมางวดที่แล้วเนี่ย
เหรอ
ค่ะเพราะว่าดี
แล้วเขาบอกเขากินแล้วดีขึ้นเหรอ
ดีขึ้นเลยค่ะ
อาจารย์ทรอเมริกาเอาไป
ค่ะ
ให้สามีเขากินด้วยเขาจะได้หาย
ค่ะสามีเขากินด้วยเลยหมดไว
สามีก็กินด้วยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
กินยังไงหมดไวชงกินเหมือนกาแฟไหม
<laughs>
ไม่ได้
ชงใช่ค่ะชงเหมือนกาแฟเลย
<laughs> ชงกาแฟ
แล้วเธอเคยกินหรือเปล่า
หนูก็เอาไว้ซองหนึ่ง
แล้วเคยกินหรือเปล่า ยังไม่ได้กิน
เขายังไม่ได้กิน
ยังครับผมยังเพิ่งมาครั้งแรก
เอาไปกิน กินแล้วดีขึ้นกินแล้วเบาตัวสบายตัว
<laughs> ค่ะ ใช่ค่ะ
สาธุไปได้โชคดี
ค่ะ